กลับมาแล้วนะคะในช่วงถอดเสื้อกาวน์ค่ะ คุณผู้ชมเตรียมยกหูโทรศัพท์นะคะโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ลัดคิวหมอมาเลยค่ะ 023547104-5 นะคะ ไปรับสายคุณปริวัติจากกรุงเทพกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณปริวัติค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คือผมไปผ่าตัดไส้เลื่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันผมก็มีอาการฉี่บ่อย
อืม
ครับ
ผมก็เลยสงสัยก็โทรกลับไปถาม เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับการผ่าตัดไส้เลื่อน
ค่ะ
แล้วผมก็เลยไปหาหมอ
ครับ
ทางเดินปัสสาวะ เขาก็บอกว่าผมเป็นต่อมลูกหมากโต
ครับ
เขาวินิจฉัยโดยการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ทานยามาตลอด
ครับ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ประมาณสักครึ่งปีปีหรือครึ่งปีที่แล้วอ่ะ ผมฉี่ถี่มากเลย
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง หมอเขาก็ตรวจวัดไอ้ปัสสาวะตกค้างปัสสาวะค้างนะครับเรียกปัสสาวะตกค้างหรืออะไรเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ
คือสวนสายเข้าไปอะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วผลออกมาว่า
กี่ซีซีฮะ
ปัสสาวะค้างปกติ
อืม
ไม่มากไม่เกินครับ
ปกตินะครับ ครับ แล้วเมื่อประมาณ ต้นปีเนี้ย มกราเนี่ย ผมก็ไปตรวจมกราหรือมีนาเนี่ย ผมก็ไปตรวจร่างกายประจำปี
ครับ
หมอก็ให้ผมอัลตราซาวด์ด้วย แล้วผลอัลตราซาวด์หมอก็บอกว่า ต่อมลูกหมากปกติ
ค่ะ
คือต่อมลูกหมากขนาดปกติ
ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบว่าใช้ต่อมลูกหมากหรือเปล่านะฮะThe prostate gland เนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เขาเขียนว่า the prostate gland is normal in size
ครับ
อืม
ก็คือปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมก็เลยสงสัยว่าที่หมอวินิจฉัยครั้งแรก
อืม
มันถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ ก็เลยอยากจะถามหมอว่าผมจะทำไงต่อดี
อืม
คุณปริวัติอายุเท่าไหร่ครับ
56ครับ
56 ปีปัจจุบันเนี่ยมีถ่ายปัสสาวะ มีอาการถ่ายปัสสาวะผิดปกติอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ปกติครับ
ปกติเลยก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นไปได้ว่าในช่วงที่ หลังผ่าตัดใหม่ๆอาจจะมีอาการ มีเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะผิดปกติไปบ้างนะครับ
ครับ
ก็แต่ถ้าหายแล้วก็จบฮะ นะฮะต่อมลูกหมากเนี่ยผู้ชายเนี่ยต่อมลูกหมากโตเกือบ100%แต่ว่าที่จะต้องที่โตแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีไม่เยอะนะฮะมีไม่เยอะคือถ้าเกิดปัญหาคือเช่นอย่างที่อาจารย์สยามพูดนะฮะปัสสาวะไม่พุ่งยืนนานกับชาวบ้านเขาเสร็จแล้วเรายังต้องถ่ายปัสสาวะอีกนานเพราะว่ามันออกช้าแล้วก็ที่
อันนั้นผมมีอาการนั้นนะครับ
มีใช่ไหมครับ
มีปัสสาวะไม่พุ่งแล้วก็ฉี่นาน
ครับ
กว่าคนอื่นเขา
แล้วตอนกลางคืนต้องตื่นมาถ่ายปัสสาวะกี่รอบครับ
ก็ ประมาณหนึ่งรอบ
ประมาณ 1รอบ
ตอนใกล้ๆเช้ามืด
ก็ไม่แย่นักนะฮะก็ถือว่ายังค่อนข้างปกตินะครับ
อืม
แต่อาการที่ว่านี่ผมเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะครับไอ้ที่ฉี่นานกว่าคนอื่นเขาเนี่ย
ทีนี้ ครับ อ๋อครับผมเป็นไปได้ครับบางมันมี
อ่า
ความผิดปกติบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากที่ทำให้ถ่ายปัสสาวะนานเป็นไปได้เหมือนกันนะครับทีนี้อัลตราซาวด์ที่บอกว่า
ครับ ครับ
ขนาดของต่อมลูกหมากที่มันปกติเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ถูกต้อง 100% หมายความว่าต่อมลูกหมากเนี่ยบางครั้งมันมีบางส่วนที่มันไม่ได้โต ออกมาให้เห็นแต่มันไปโตข้างในทำให้กดเบียดระบบทางเดินปัสสาวะ นะครับและอัลตราซาวด์มันเป็นผลการตรวจคร่าวๆนะครับมันไม่เป๊ะ
ครับ
100% เหมือนกับคืออัลตราซาวด์คือการใช้คลื่นเสียงนะครับในการตรวจคร่าวๆนะครับทีนี้ผมแนะนำว่าคุณปริวัติเนี่ยควรจะไปพบกับ
ครับ
ศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ นะครับแล้ว
ครับ
เขาอาจจะดูผลอัลตราซาวด์ประกอบกับอาการของคุณปริวัติแล้วก็ดูผลการตรวจปัสสาวะประกอบแล้วก็อย่างที่คุณปริวัติบอกว่าไปตรวจ ปัสสาวะที่เหลือหลังถ่ายปัสสาวะเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คือถ่ายให้สุดไปหมดแล้วแล้วก็สวนดูว่าเหลือกี่ซีซีถ้าเหลือน้อยก็ถือว่าปกติถ้าเหลือเยอะแสดงว่าเราถ่ายไม่สุด
ครับ
อืม
ถ่ายไปหมดแล้วแต่ยังเหลืออยู่ถ้าเหลือน้อยถือว่าปกติใช้ได้
ก็ หมอเขาบอกว่าไม่เกินเกณฑ์นะครับ
ใช่ครับก็ถือว่าปกติ
อืม
ครับ
นะครับถ้าตรงนี้ปกติอาการต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีไม่มากพอที่ จะทำให้เราต้องไปผ่าตัด
อืม
นะครับก็อาจจะต้องทานยาต่อหรือว่าอาจจะไม่ต้องทานยาด้วยซ้ำไปซึ่งตรงเนี้ยผมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องทางเดินปัสสาวะนะครับก็แนะนำว่าคุณปริวัติเนี่ยลองไปพบศัลยแพทย์ระบบยูโรวิทยาหรือทางเดินปัสสาวะเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาจะมีการ อาศัยข้อมูลที่คุณบอกผมนี่แหละนะฮะประวัติ การถ่ายปัสสาวะการตรวจ residual urine หรือว่าปัสสาวะที่เหลืออยู่ในกระเพาะหลังจากที่เราถ่ายสุดแล้วนะฮะการตรวจเลือดบางอย่างเช่น
ครับ
PSA การตรวจอัลตราซาวด์นะครับตลอดจนอาจจะต้องตรวจล้วงตรวจทางทวารหนักเพื่อที่จะดูขนาดของต่อมลูกหมากเนี่ยเขาจะบอกได้ครับว่าคุณปริวัติเนี่ยต่อมลูกหมากไม่โตหรือโตนิดหน่อยมีอาการไม่รบกวนอะไรมากมายกินยาไปเถอะหรือโตเยอะเหมือนกันนะหรือว่าPSA สูงควรจะต้องขูดอะไรมาตรวจอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันมีหลายอย่างครับผมอาจจะไม่สามารถที่จะบอกคุณปริวัติได้
อ๋อ
ทั้งหมดนะครับ
ครับก็ผมมีนัดกับหมออยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
ทุก3 เดือน
เป็นหมอทางเดินปัสสาวะไหมครับ
ใช่ครับคนเดิมอะครับ
โอ้ดีครับก็ถามเขาเลยฮะว่าเนี่ยตกลงผมเป็นหรือเปล่านะครับต่อมลูกหมากโตหรือเปล่าคือผู้ชายเนี่ยอายุมากขึ้นจะโตบ้างอยู่แล้วโตนิดโตหน่อยมันจะโตกว่า
ครับ ครับ ครับ
หนุ่มๆอยู่แล้วนะฮะถ้าอายุมากขึ้นนะครับแต่ว่าการที่โตแล้วมันถึงขนาดมันทำให้มีอาการเนี่ยมันก็ไม่เสมอไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
บางคนก็โตไม่มีอาการบางคนโตนิดเดียวก็มีอาการบางคนโตใหญ่ก็ยังไม่มีอาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาการไม่รบกวนมากมากนักก็ไม่ต้องทำอะไรครับ
ก็คือที่ผมสงสัยนี่คือผมเป็นแน่หรือเปล่า
ผม
เพราะว่ากินยามาเป็นปีแล้ว
อืม
ครับ
แต่ว่าพอไปอัลตราซาวด์ปรากฏว่าอย่างที่ว่า
อืม
ครับ
ปกติอืม
ก็ ปกติไซส์ปกติอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้สงสัยแต่ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาหมอกลางเดือนหน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ ลองไปถามคุณหมอเขานะครับแล้วถ้าเกิดอย่างไรเนี่ยนะครับรบกวนโทรกลับมาบอกพวกเราด้วยนะฮะว่า
<laughs> อยากรู้ว่าเป็นอะไร
อ๋อ
ผลเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราเองก็อยากทราบเหมือนกันเพราะว่าดูเหมือนกับผลอัลตราซาวด์มันค้านกับผลตรวจปัสสาวะค้านกับการให้ยาใช่ไหมครับ
อืม
ครับครับ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเป็นหรือไม่เนี่ยก็นะฮะเราก็อยากจะทราบเหมือนกัน
ใช่
นะ
นะครับ
ครับผมครับผม
คะ ค่ะ
ครับ
ยังไงโทรกลับมาพูดคุยกันนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณปริวัติ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณ
ค่
ครับ
ครับสวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ถามเข้ามาผ่านทางหมายเลขสายสดตรงของเรายังมีเวลานะคะอีก10นาทีค่ะคุณผู้ชมโทรเข้ามากันได้นะคะหมายเลขขึ้นให้บนหน้าจอค่ะไปดูคำถามนี้กันบ้างนะคะเรื่องของภาวะลิ้นหัวใจติดเชื้อนะคะบอกว่าพี่ของหนูเนี่ยเป็นลิ้นหัวใจติดเชื้อค่ะหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมาแล้ว1เดือนตอนนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะหมอบอกว่าถ้าฆ่าเชื้อเสร็จก็จะมีการผ่าตัดด้วยตอนแรกเนี่ยหมอบอกว่าให้ยาฆ่าเชื้อเฉยๆก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วโรคนี้เป็นอย่างไรอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะคุณหมอ
ครับ
ครับผมการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจนะครับก็จริงๆเชื้อเนี่ยมันก็เข้ามาในร่างกายจากที่ต่างๆได้อย่างเช่นอาจจะจากการติดเชื้อที่ระบบอื่นอย่างเช่นมีฟันผุนะมีเชื้อเข้าจากฟันไปหรือมีการติดเชื้อในทางเดินอาหารแล้วมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็ไปจับอยู่บนลิ้นหัวใจของเรานะครับ
ค่ะ อ่า อ๋อ
พวกนี้เนี่ยตัวเชื้อโรคเองเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่บนลิ้นหัวใจเราแล้วก็ทำลายลิ้นหัวใจเราไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอาการคนไข้ก็จะมีไข้สูงนะครับบางคนอาจจะมีไข้สูงหนาวสั่นเลยโดยที่หาอาการร่วมไม่เจอนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอเขาวินิจฉัยได้จากการเอาเลือดไปเพาะเชื้อดูนะครับหรืออาจจะทำเอ็กโคทำตรวจดูว่าพบว่าลิ้นหัวใจเนี่ยมีก้อนเชื้อโรคเกาะอยู่หรือว่ามีรอยรั่วอยู่บนลิ้นหัวใจอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นวิธีการวินิจฉัยของคุณหมอเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เท่าที่ฟังเนี่ยก็คือพี่ชายของ
คุณผู้ชมแฟนเพจท่านนี้ค่ะ
คุณผู้ชม ครับ ติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจนะครับแล้วก็นอนโรงพยาบาลมา1เดือนแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
นี่การรักษาโดยทั่วไปของการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจเนี่ยเราจะให้ยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งเป็นต้องให้ทาง
อืม
หลอดเลือดดำ
อืม
นะครับต้องให้ทางหลอดเลือดดำเนี่ยติดต่อกันยาวนานประมาณ 4-6 สัปดาห์ นะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคเนี่ยให้เกลี้ยงเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะประเมินต่อว่าลิ้นหัวใจที่โดนเชื้อโรคติดเชื้อไปเนี่ยมันเสียหายมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับถ้าลิ้นหัวใจเนี่ยมีความเสียหายมากเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อรักษาเพื่อซ่อมหรือว่าเพื่อเปลี่ยนเพื่อรักษาลิ้นหัวใจที่รั่วนั้นเนี่ยให้กลับมาทำงานได้ดีดังเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่
อืม อืม
พี่ชายของคุณผู้ชม ได้นอนโรงพยาบาลมา1เดือนผมเชื่อว่าเขาฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าทางกระแสเลือดมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณหมอคงจะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าลิ้นหัวใจเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนถ้าดูแล้วลิ้นหัวใจเสียหายมากก็เขาจะแนะนำให้ทำการผ่าตัดลิ้นหัวใจต่อเนื่องไปเลย
ค่ะ อืมนะคะนี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะในการ
นะครับ ครับ
รักษานะคะการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจนั่นเองค่ะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อนะคะคุณอายจากนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณอายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเออ พอดีว่าแบบว่าหนูอายุแค่16อะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแบบผมมันร่วงแบบว่าเยอะมากจนมันเริ่มเห็นแบบว่าหนังหัวข้างหลังแล้วอะค่ะ
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ค่ะน้องอายอายุ16ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ซักประวัติเพิ่มเติมไหมคะ
น้องอายมี มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
ก็เป็นภูมิแพ้อย่างเดียวอะค่ะ
ภูมิแพ้คือแพ้อากาศแพ้ฝุ่นละออง
ใช่ค่ะ แพ้ฝุ่นละอองกับฝุ่นแค่เนี้ยค่ะ
มีอาการมีน้ำมูกไอจามเฉยๆใช่ไหมครับ
ค่ะแต่คือหลังๆนี่ไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะแต่ก่อนเป็น
ครับแล้ว
อืม
มีผื่นตามร่างกายปวดเข่าปวดข้ออะไรไหมครับ
ผื่นไม่มีอะค่ะแต่ปวดปวดตามตัวก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะ
ไม่มีนะครับ มีบ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดข้อบวมแขนบวมศอกบวม
อ๋อไม่ค่ะไม่
ไม่นะครับแล้วบริเวณหนังศีรษะที่บอกว่ามีผมร่วงเนี่ยนะครับ มีโรคทางหนังศีรษะหรือเปล่าเช่น มีเหา
อ๋อ
มีผื่น
ไม่ไม่มี
มีเชื้อรามีอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะครับ คุณอาย ทานยาอะไรประจำไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ทาน
ไม่นะครับ ไม่ได้ทานนะครับสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงดี
ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียนเฉยๆใช่ไหมครับน้องอาย
ใช่ค่ะ
อืม
ครับผมก็ <coughs> คือผมร่วงเนี่ยมันเป็นอาการของโรคได้หลายแบบนะครับได้หลายชนิดที่ส่งอาการทำให้ผมร่วงได้เช่นอาจจะเป็น
ค่ะ
โรคภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องหรือติดเชื้อของหนังศีรษะหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเป็นลักษณะของผมเราเองที่เป็นผมบางแล้วก็ไปโดนสารเคมีไปโดนอะไรต่างๆไปใส่
อืม
มีเหงื่อใครมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปทำสีผมก็อาจจะมีผมร่วงได้นะครับ
เอ่อ
อืม
แนะนำอย่างนี้ครับ ให้หนูเนี่ยนะครับไปหาคุณหมอผิวหนังครับ
อื
คุณ <coughs> หมอผิวหนังนะครับผมร่วงเนี่ยคนที่รักษาคือหมอผิวหนัง
ม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ช่างตัดผมนะครับ
อ๋อค่ะ
ต้องไปหาคุณหมอผิวหนังนะแล้วคุณหมอเขาจะตรวจดูว่า
ค่ะ
การที่หนูเนี่ย <coughs> ผมร่วงเนี่ยนะครับมันปกติหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมร่วงเนี่ย ถ้ามันไม่มากเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามากขนาดมีแหว่งมีอะไรเงี้ยนะครับก็ผิดปกติคุณหมอก็อาจจะแนะนำให้หนูใช้แชมพูอะไรบางอย่างที่จะฆ่าเชื้อราหรือว่าให้มันเบาลงหน่อยอย่าให้มันมีกลิ่นหอมมากมายนะครับให้มันเป็นแชมพูเด็กอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
รักษาไปตามอาการนะครับงั้นผมเองอาจจะบอกว่าต้องขอโทษว่าไม่สามารถที่จะบอกได้หรอกครับในขณะนี้ว่าหนูเนี่ยเป็นอะไรแต่แนะนำให้หนูไปถ้าหนูคิดว่ามันโอ้โหมันเยอะจริงๆนะเยอะกว่าปกตินั่นแหละหนูว่าผิดปกติ
อืม
ค่ะ
แน่นอนเลยหนูลองไปหาหมอผิวหนังดูนะครับ
ค่ะ แล้วอาการเครียดนี่มันเกี่ยวกันไหมคะ
นะครับ เกี่ยวแต่ <coughs>
ก็เกี่ยวอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์อืม
เกี่ยวแต่เกี่ยวไม่มากครับขอโทษทีฮะเกี่ยวแต่เกี่ยวไม่มากนะฮะคือไม่ใช่ว่า
อ๋อค่ะ
เครียดจนผมร่วงเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับมัน
อ๋อ ค่ะ
หนูมีเรื่องอะไรเครียดมากไหมฮะ คือเช่นสอบเช่นอะไร
ก็มันเป็นทั่วไปอะค่ะเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเรียนใช่
แต่คน
อ๋อ
ไหมครับ
อื่นเขาก็เครียดเครียดพอๆกันแต่ว่าหนูก็ไม่คิด่ว่ามันไม่น่าจะร่วงอะไรขนาดนี้
ใช นั่นน่ะสิหนูว่าบอกถูกเลยหนูบอกถูกต้องเลยนะครับว่าเขาก็เครียดๆกันทั้งนั้นแหละเครียดตามธรรมชาติตามธรรมดามีเรื่องเรียนเรื่องสอบเรื่องนู้นเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยนะครับมันไม่น่าจะมีอะไรมากมายขนาดที่จะทำให้ผมร่วงเยอะนะครับผมก็เลย
<laughs> นะ ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าอาจจะมีอะไรซ่อนๆอยู่
อืม
เช่นเราโดนสารเคมีอะไรไหม หรือเราทานยาหม้อยาสมุนไพรประจำอาจจะมีสารพิษสารอะไรตกค้างก็ไปหาหมอผิวหนังดูครับ
นะคะน้องอายแนะนำปรึกษาคุณหมอผิวหนัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแหมน่ารักมากๆเลยนะวันนี้เรามีเด็กวัยรุ่นโทรมาในวันนี้ด้วยปกติวันเด็กวัยรุ่นนี่ต้องเป็นวันพฤหัสนะคะอาจารย์วันนี้
ครับ ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ชื่นอกชื่นใจ
นึกว่าวันศุกร์
<laughs> วันศุกร์เป็นสวค่ะอาจารย์ไปที่คุณนิรชานะคะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณนิรชาค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะฮัลโหลค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะพอดีเป็นในเนี่ยค่ะปวดต้นคอนะคะ
อืม
ปวดต้นคอครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปวดมากเลยอะค่ะปวด แบบปวดจนแบบมึนหัวเลยอะค่ะ
กี่วันแล้วครับ
อืม
เป็นมาอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณนิชาอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 46ค่ะ
46 ปีมีคือตอนปวดนี่ปวดขนาดว่าหันหน้าไม่ได้ต้องหันทั้งตัวถึง
ไม่อะค่ะไม่ค่ะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
อ๋อครับ
เพียงแต่ มันปวดให้เรารำคาญค่ะปวดแบบ
ครับ
จนมึนหัวแล้วก็บางทีเหมือนกับว่าปลายมือเราชาปลายนิ้วชาด้วยมันเกี่ยวกันไหมคะ
ครับ ก็ อาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าถึงขนาดปลายนิ้วชามันมักจะปวดหลังคอด้านหลังมากกว่านะครับ อ่า
ค่ะปวดต้นคอด้านหลังค่ะคุณหมอแล้วก็มันจะลามไปถึงท้ายทอยทำให้เราปวดหัวตรงส่วนท้ายทอยด้วยอะค่ะ
ครับ ครับคืออาจจะเป็นจากเส้นประสาทก็ได้หรืออาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อก็ได้ครับอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลฮะว่าโหยเป็นอัมพาตเป็นอะไรเงี้ยมันไม่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
อาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกาะ จากท้ายทอยไปจนถึงคอเนี่ยแหละครับหรือกระดูกหลังคอกระดูกสะบักเราเนี่ยนะครับบางทีเราปวดทั้งแนวเลยฮะตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงกระดูกสะบักด้านหลังเลยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะจนหัวไหล่ด้วย
แล้วก็ ใช่ฮะดูอาการอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมากกว่านะครับแต่บาง
อืม
อ๋อ
ครั้งเนี่ยพอกล้ามเนื้อมันอักเสบเนี่ยมันบวมมันก็จะมีอาการทางเส้นประสาทได้บ้างเช่นโอ้โหมือชาปวดเมื่อยมาถึงศอกถึงอะไรเงี้ย
อืม
อืมใช่ใช่
อาจจะเป็นไปได้บ้างนะครับอาจจะเป็นไปได้บ้าง
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับแต่อาการดูคล้ายๆคล้ายๆว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมากกว่านะครับถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าเราเกิดว่าเราลองกดหลังคอแล้วมีจุดที่กดเจ็บโอ้โหกดปวดเมื่อยเลยจุดกดตรงนี้เจ็บเลยใช่เลยฮะเป็นเรื่องของกล้าม
อืม กล้ามเนื้อ อืม
อ๋อ
เนื้อหรือเส้นเอ็น
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
เกี่ยวกับหมอนที่นอนไหมคะหมอ
โอ้เกี่ยวครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าหมอนไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เราก็จะนอนเมื่อยทั้งคืนนะฮะ
อืม
ตื่นมาที่เขาบอกว่าตกหมอนตกหมอนนี่คือเรานอนผิดท่า
แต่มัน อ๋อ
ค่ะ
กล้ามเนื้อเราเกร็งตลอดนะครับเหมือนเปรียบเทียบเหมือนรถเราไปจอด
น่าจะ
สตาร์ทเครื่องอยู่ในที่ที่มันเป็นที่ลาด
อ่า
น้ำหนักมันก็จะเป็นลงที่ล้อหลังอยู่นานล้อหลังก็จะเสื่อมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ประมาณเนี้ยนะครับก็อาจจะเป็นได้ถ้านอนชนิดฟูก หมอนอะไรเงี้ยนะครับล้วนแล้วแต่มีส่วนในการเกี่ยวหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการนอนหรอกเกี่ยวกับงานของเรานั่นแหละ
อืม โอ้โห เออนั่งทำงานนะคะอืม
ถ้างานของเราต้องนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ต้องทำงานหน้าจอต้องพิมพ์นู้นพิมพ์นี้ต้องเอียงซ้ายตลอด เอียงขวาตลอดอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้
อืม น่าจะมีตัวนี้เป็นเหตุผลด้วยไหมคะการที่ว่าเรานอนคว่ำก่อนนอนเนี่ยเราก็นอนคว่ำใช่ไหมคะเราก็นอนเล่นในพวก สมาร์ทโฟนอะไรพวกเนี้ยเออ
อ๋อ
แล้วเราก็จนเป็นเวลาเป็นเดือนๆเลยอะไรประมาณนี้น่า
อืม
อืม
จะเกี่ยวไหมคะ
มีส่วนครับอาจจะเป็นไปได้
น่านะ เพราะถ้านอนคว่ำใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็
อาจจะเป็นไปได้ครับผมแต่ว่า
อ๋อค่ะทำ
เล่นอย่างนี้อืม
พวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องทานยา
อืม
อ๋อ
ยานี่เป็นส่วนประกอบ
ค่ะ
เราคือทานยาทุเลาใช่ฮะแต่มันไม่หายขาดมันต้องเปลี่ยนกิจวัตรของเรานะครับซื้อจอใหญ่ๆแล้วกันนะฮะ
อืม สิ่งที่จะหายคือเปลี่ยนพฤติกรรมอืม
<laughs> ได้นั่งเล่นกับ
<laughs> เอาไว้
PC เลยอะไรนะครับนะฮะ
เออค่ะ
ก็จะมีอีกโรคหนึ่งตามมา <laughs> อาจจะปวดแขนปวดอะไรแทน
ออฟฟิศซินโดรม
นะครับ
ใช่ใช่มันก็เครียดเนาะว่าเออทำไมนิ้วเราชาด้วยอะไรประมาณนี้มันชาให้เราเครียดไงคะ
ค่ะ อ๋อ นะคะลองปรับพฤติกรรมดูเนาะเรื่องของการเล่นอุปกรณ์ไอทีต่างๆเนี่ยลองดูนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ออกกำลังกายช่วยได้นะคุณนิรชา
ค่ะ อ๋อ
อ๋อค่ะว่าจะ
ออกกำลังกายช่วยได้ไปเดินเล่น
ค่ะ
ยืดเหยียดโยคะเนี่ยนะ
นะครับแกว่งแขนยืดเหยียดเล่นกับ
โยคะน่าจะช่วยได้นะคะคุณหมอ
โอ้โยคะช่วยได้ครับดีเลย
อ๋อ
อืม
ดี
ค่ะ
นะคะ
เลยครับ
ค่ะลองดูนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะนะคะไปที่อีกหนึ่งสายนะคะคุณรพินค่ะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณรพินค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณรพินคะ สายยังอยู่ไหมเอ่ย ตืดๆไปนี่เราไม่รู้ว่าเป็นคุณนิรชาหรือคุณละพินนะคะ คุณละพินยังอยู่ไหมคะ เหมือนจะได้ยินแว่วๆนะคะ
ฮัลโหล
อ่าครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณละพินค่ะได้ยินแล้ว
ได้ยินนะฮัลโหลคุณหมอครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
รบกวนนิดนึงครับผมไปผ่าไส้เลื่อนมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผมสงสัยว่าการผ่าไส้เลื่อนน่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฮะแกฝากแกหมอคุณหมอผ่าข้างซ้ายให้ผมด้วย
ครับ
ผมอยากจะรบกวนถามคุณหมอปัญหาก็คือว่า
ค่ะ
การผ่าไส้เลื่อนเนี่ยเขาผ่าเฉพาะข้างนอกของ ข้างในเขาต้องผ่าไหมฮะต้องมีการเย็บเปล่าครับ
อืม
อืม
อืม ค่ะ ไส้เลื่อน
คุณลุงโทษนะครับไปผ่าด้วยวิธีส่องกล้องหรือว่าผ่าแบบมีแผลภายนอกนะครับ
ผ่ามีแผลครับมีแผลภายนอกครับผมไปตัดไหมมา
ผ่าแบบมีแผลใช่ไหมครับ ครับผม
คุณหมอบอกว่าแผลแห้งดีให้อาบน้ำได้เลยครับ
ครับ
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 อืม
ผมครับคุณรพินอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
74ครับ
74 ปีมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีแต่ความดันครับ
ความดันมีถุงลมป่องพองหรือว่ามีไอเรื้อรังมีโรคปอดไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะครับ
เอ็กซเรย์แล้วไม่มีครับ
ครับผมก็คือคุณหมอที่เขาเป็นคนรักษาเนี่ยเขาน่าจะตรวจแล้วว่าคือเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีอาการแค่ข้างเดียวแต่ว่าตอนที่คุณหมอเขาตรวจร่างกายเขาอาจจะเห็นว่าผนังช่องหน้าท้องอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจ จะไม่แข็งแรงด้วยแล้วก็มีแนวโน้มว่า
ก็ทักครับเขาคุณหมอแนะนำได้ทีแรกแล้วบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่าแล้วก็ผ่าถ้าไหนๆเจ็บทีเดียวก็เอาซะเลย
จะเป็น ครับ ครับผม
แถมให้
ครับ ก็คุณหมอท่านคงหวังดีคงมองแล้วว่าผนังช่องท้องอาจจะอ่อนแออาจจะถ้าทิ้งเอาไว้อาจจะมีโอกาสเป็นซ้ำแล้วต้องมาผ่าอีกรอบหนึ่งใช่ครับก็อาจจะถือโอกาสไหนๆก็เข้าห้องผ่าตัดแล้วดมยาสลบเรียบร้อยก็จะได้ทำทีเดียวเสร็จเลยนะครับ
เป็นซ้ำอีกใช่ ฮะ ครับผม
ทีนี้คำถามของคุณลุงคือแผลมันอยู่ข้างในหรือข้างนอกใช่ไหมครับ
แต่ คือว่าข้างในมีแผลไหมฮะมีต้องเย็บไหมฮะเขาเย็บเปล่าครับ
มีครับตรงผนังของช่องท้องนะครับ ในส่วนที่อ่อนแอแล้วทำให้ลำไส้มันเลื่อนออกมาได้เนี่ยคุณหมอก็ใช้วิธีเย็บ เสริมความแข็งแรงของผนังภายในช่องท้องนะครับอาจจะใช้เนื้อเยื่อของเราเองเนี่ยเย็บชนกันเองเพื่อสร้างความแข็งแรงหรืออาจจะใช้อุปกรณ์พิเศษที่เอาไปเสริมไปปะนะจุดที่มันอ่อนแอเนี่ยก็ไปปะจุดที่อ่อนแอเพื่อกันไม่ให้ลำไส้ไหลออก
อืม
ไหล
มานะครับ
กับ
ก็ต้องถามคุณหมอว่าคุณหมอที่ผ่าให้กับคุณละพินเนี่ยเขาใช้วิธีไหน
ที่ไหน ครับ
นะครับก็ต้องถามว่าใช้วัสดุเข้าไปเสริมไหมหรือว่าใช้เป็นเนื้อเยื่อของเราเนี่ยไปปะเท่านั้นเอง
อืม
คือที่ปัญหานะฮะคืออาจารย์เวลาเนี้ยผมจับดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยฮะไม่มี
ครับ ครับ
ค่ะ
รู้สึกเจ็บไม่เลยผมเลยสงสัยว่าผมคงหายดีแล้วมั้ง
โอ้น่าจะเป็นอย่างนั้นครับก็ยินดีด้วยครับถ้าไม่เจ็บแล้วแล้วก็ไม่มีก้อนโผล่ออกมาก็แสดงว่าผลการรักษาก็ได้ตามที่เราคาดไว้นะครับ
ค่ะ
คือมันยังมีนูนๆเท่านั้นเองฮะแผลแต่อาจารย์บอกไม่ต้องตกใจไม่มี
อืม
ครับ
อะไร
ครับ
นะ
นะฮะ
ครับ
แล้วผมออกกำลังกายได้ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ โอ้เป็นคำถาม
ผ่าตัดมานานเท่าไหร่แล้วนะครับ
ที่ดีมากค่ะ
วันที่11ฮะ
11
11 เดือนอะไรคะ
11
เดือนนี้นะครับ
อ๋อเพิ่งจะ
โอ
5-6 วัน้เองเนาะ
5-6 วันครับ
ครับ
อย่าพึ่งเลยครับคุณรพินคือออกกำลังกายในที่นี้อาจจะเดินไปไหนมาไหนนิดหน่อยได้แต่ว่ายกของหนักอะไรประมาณนี้ที่จะต้องเบ่งเนี่ยคุณหมอเขาคงห้ามไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวข้างในมันอาจจะ
อืม
ปริหรือแยกได้ผมคาดว่าจริงๆคุณหมอเขาน่าจะให้คำแนะนำบ้างนะครับแต่โดยทั่วๆไป นะครับการออกกำลังกายที่จะต้องยกของหนักเนี่ยเขาอาจจะต้องงดไปเป็นเดือนครับ
ครับ
ครับ
อืม
อ๋อ
นะคะงดไปก่อน
แต่มือนี่ใช้ได้ตอกเติกอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
มือเกาะเกอะได้ครับมือถือของอะไรนิดหน่อยของเบาๆได้ครับไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาแค่ว่าที่ต้องหลีกเลี่ยงคือการยกของหนักการเบ่งการไอพวกนี้ครับจะทำให้
ฮะ
อืม
นะฮะกะไอแล้วจะเจ็บฮะจะเจ็บหน่อย
มีผลต่อ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นิด
นะคะที่มัน
ครับ
โอเคครับผม
มีแรงดันอืม
ครับครับคุณร
อาจารย์ครับขอบพระคุณ
ค่
พินครับ
อย่างสูงครับสวัสดี
ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะวันนี้แหมเรามีสวโทรเข้ามาเยอะนะคะสววัยรุ่นตอนปลายนะคะ
ครับ ครับ
74 ปีนี่หลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
ครับวัยรุ่นตอนต้นก็มีฮะ
<laughs> วัยรุ่นตอนต้นก็มี
16 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หลากหลายทีเดียวค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะรวมถึงคุณผู้ชมที่สอบถามผ่านทางแฟนเพจของเราด้วยนะคะใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยกลับมาเจอกันได้แบบนี้แหละค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 1 ทุ่มนะคะเราจะเปิดสายสดตรงค่ะให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์หมอของเรากันได้นะคะและวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ของเราทั้งสองท่านนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพรนะคะภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะและอาจารย์นายแพทย์สยามค้าเจริญค่ะจากภาควิชาศัลยศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและคุณผู้ชมที่อยากจะไปฝากคำถามนะคะก็ไปได้ค่ะที่แฟนเพจของเรานะคะ facebook.com/ramachannel นะคะโทรปรึกษาปัญหาสุขภาพสายด่วนนอกเวลาของเราก็มีหนึ่งช่องทางนะคะ02 201 1000 กด 2 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะส่วนเว็บไซต์นะคะ www.ramachannel.tv ช่องทางนี้คุณผู้ชมก็ติดตามชมรายการย้อนหลังได้รวมถึงเรามีช่องทางใหม่นะคะอาจารย์คะ
ครับ
แอปพลิเคชันนะคะก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะที่รามาวรรคและก็ Channel นั่นเองนะคะก็ Rama Channel ค่ะแต่ว่าขอแบ่งวรรคนิดนึงดาวน์โหลดมานะคะก็ดูรายการย้อนหลังก็ได้ไปดูข้อมูลอื่นๆก็ในแอปพลิเคชันของเราก็จะมีทางเลือกทางด้านสุขภาพรออยู่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ